สวัสดีค่ะพบกับเซมินนี่นะคะ วันนี้มินนี่จะพามาชมเจ้าตัวด้านหลังของเราเลยพระเอกตัวนี้นะคะ เป็น EVEREST SPORT บวกแพ็กเกจนะคะ ราคาของน้องเขาอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้มินนี่พาชมค่ะว่าลูกค้าเขาแต่งอะไรบ้างนะคะ มาชมด้านหน้าเลยนะคะ ลูกค้าใส่เป็นกระจังหน้าแบบทรง BM นะคะ แล้วก็มีลูกม้านะคะ ขนาดใหญ่เลยเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ มีเอกลักษณ์ของเขาคำว่าเอเวอเรสต์ด้วยนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะจะมีกันชนหน้านะคะ มีคำว่าวิเตอร์นะคะ เป็นดำเงานะคะ และลูกค้านะคะก็ใส่ซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำเงาเช่นกันนะคะ ส่วนลายล้อแม็กลูกค้าไม่ได้แต่งนะคะ ก็เป็นล้อเดิมนะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ ค่ะแล้วลูกค้านะคะก็มี การแรปหลังคา ครึ่งคันนะคะ ดำเงาเหมือนกันนะคะ หล่อเท่เหมือนกันนะคะ และลูกค้านะคะก็มีการใส่ด้านหลังนะคะ เป็น ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะมีคำว่าเอเวอเรสต์ด้วยนะคะ ค่ะส่วนกันชนด้านหลังนะคะ ของลูกค้านะคะ ใส่เป็นทรงแรกเลข 8 นะคะ สีโครเมียมนะคะ มีคำว่าวิเตอร์ด้วยนะคะ ฝาท้ายของลูกค้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าพับ ราบไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ สีที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สามารถเพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ เราชมภายในนะคะ ภายในของเขานะคะ หน้าจอของเขานะคะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ และก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายให้เราด้วยนะคะ ค่ะพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ และก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับได้แบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ เรามาชมรอบคันนะคะ ว่าลูกค้าแต่งเดิมๆ หรือแต่งไม่เยอะหล่อแค่ไหนนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะ แรงม้าของเขานะคะ อยู่ที่100 170 แรงม้าเลยนะคะ หรือว่าแรงบิดอยู่ที่400 405 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องของเขานะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ รุ่นนี้นะคะหล่อเท่นะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะชมรอบคันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้จัดแต่งอะไรเยอะนะคะ เป็นแค่ชุดมิเตอร์นะคะ รอบคันนะคะ ก็ดูเท่และดูหล่อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแคมเปญนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดอกเบี้ย0%นานถึง 5 ปีเลยนะคะ หรือว่าส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง 200,000 บาทเลยนะคะ สามารถทักหามินนี่ได้นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ 093-540-8745 นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย